สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปรีวิวสินค้าจาก Exclusive วันนี้นุ้ยจะพามาดูชุดห้องนอน Amanda สี Ash Grey Brown Marble Gold เป็นชุดห้องนอนสีใหม่รุ่นล่าสุดของแบรนด์ Exclusive แกเลยค่ะ ชุดนี้จัดมาให้จุกๆถึง 7 ชิ้นกันเลย จะมีอะไรบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ชิ้นแรกเป็นงานเตียงนะคะ มีให้เลือกทั้งขนาด 5 ฟุตและ 6 ฟุตเลยค่ะ top หัวเตียงเป็นเมลามีนลายหินอ่อน ตัดด้วยอลูมิเนียมสีทองคือหรูหรามากๆ และยังไม่พอนะคะ หัวเตียงมีพื้นที่ใช้งานได้จริง สามารถวางของตกแต่งได้เลยค่ะ ถัดมาที่น้องตู้ข้างเตียงไซส์เล็กตะมูตะมีกันบ้างเลยค่ะ ขนาดของเขานะคะ หน้ากว้าง 40 เซนลึก 30 เซนสูง 40 เซนค่ะ ความพิเศษคือสามารถแยกได้เป็น 2 ชิ้นแบบนี้เลย มีลิ้นชักให้ 2 ชั้นนะคะ ตัวรางลิ้นชักจะเป็นรางลูกปืน เวลาเปิดปิดก็คือลื่นมากๆ แล้วนี้ก็จะเป็นตัวกระจกสีชาทองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักค่ะ หน้าลิ้นชักตรงนี้ก็เป็นมือจับอลูมิเนียมสีทอง ลิ้นชักเขาจะมีให้ถึง 2 ฝั่งเลยนะคะ ไปต่อกันที่งานโต๊ะเครื่องแป้งเลยค่ะ ตัวนี้คิดว่าสาวๆหลายคนพลาดไม่ได้เลยนะคะ โต๊ะแป้งรุ่นนี้หน้ากว้าง1.20 เมตรลึก 60 เซนสูง1.65 เมตรกระจกคือให้มาใหญ่มากๆ ส่องความสวยได้เต็มบานเลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ กระจกเงาสามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ตามต้องการเลย ด้านหลังกระจกมีชั้นไว้เก็บครีมเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ ส่วนอีกฝั่งนะคะก็เป็นชั้นปรับกระจกแบบนี้ค่ะ สวยมากๆ ไฟเราก็มีให้นะคะ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้ สวยจึ้งมากๆลูกค้า มาที่งาน top กันบ้างนะคะ top จะเป็นกระจกใส ชอบโต๊ะแป้งรุ่นนี้มากๆ ตรงที่เขารองพื้นกำมะหยี่มาให้ เวลาเราเก็บเครื่องประดับสร้อยแหวนนาฬิกานะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อกล่องเครื่องประดับเพิ่มเติมให้เสียเงินเลย เพราะรุ่นนี้เขามีให้ครบและจบมากๆ ลิ้นชักก็มีให้ถึง 3 ลิ้นชักนะ ลื่นมากๆ และยังไม่พอมาต่อกันที่ตัว stool เรามีแถมให้ค่ะ ใหญ่หล่อลื่น แถมยังไม่พอภายในคือมีช่องไว้เก็บของได้อีก คุ้มขนาดนี้ลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่งานตู้ผ้ากันบ้างเลยค่ะ ไอเทมสุดท้ายของวันนี้ ขนาดหน้ากว้าง2.40 เมตรลึก 60 เซนสูง2.30 เมตรเป็นงานตู้ผ้า 6 บานเปิด หน้าบานของเขาก็คือเป็นเมลามีนลายหินอ่อน ตัดกับอลูมิเนียมสีทองคือสวย luxury มากๆค่ะ เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ เปิดมาภายในนะคะ จะมีชั้นให้เก็บของแบบนี้เลยค่ะ เก็บเสื้อผ้าได้จุกๆไปเลยค่ะลูกค้า บานพับของเขานะคะจะเป็น soft close นะคะ เวลาปิดเปิดนะคะ นุ่มนวลลดเสียงลดแรงกระแทกด้วยค่ะ มาที่บานคู่กลางนะคะ เป็นกระจกใสเฟรมอลูแบบนี้เลย สวยมากๆ ภายในก็มี shelf ไว้เก็บของนะคะ มีราวแขวนผ้าให้ ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นงานลิ้นชักนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย 3 ชั้นให้จุกๆไปเลยค่ะ และถัดมาที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นงานราวคู่แบบนี้เลย ราวของเขาก็คือแข็งแรงรองรับน้ำหนักเสื้อผ้าได้เยอะมากๆ ตัวนี้นะคะ พูดถึงงานสีของชุดห้องนอน Amanda นะคะ นอกจากสี Ash Grey Brown Marble Gold แล้ว ยังมีสี Ash Grey Light Marble Gold สี Ash Grey Dark Marble Gold และสีสุดท้ายคือสีขาว Soft Marble Gold ค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อสินค้าของ Exclusive ได้ง่ายมากๆเลย ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ใกล้บ้านได้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของ Exclusive Furniture นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ